ลักษณะของดินที่นี่นะครับ จะเป็นลักษณะดินร่วนดำแบบนี้นะครับ ว้าว ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดกับถนนบ้านสระกลอย สู่บ้านแปดหลังนะครับผมตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นแปลงขนาดเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 10 ตารางวาครับผม เหมาะแก่การซื้อเก็บเอาไว้เก็งกำไรในอนาคตได้นะครับ ไว้สำหรับเปิดธุรกิจร้านค้าร้านอาหารก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเพื่อนบ้านทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ตามที่ผม ได้ลงไว้ให้เห็นในคลิปนี้นะครับผมไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับ สะดวกผ่านหน้าที่เลยนะประปาก็ต่อขยายมาเสร็จสรรพเรียบร้อย เราแค่ไปขอหม้อมิเตอร์นะครับ เอามาให้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกด้วยด้านหลังนะครับทิศตะวันตกก็จะมีวิวภูเขาให้เห็นสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับที่ดินแถบโซนนี้นะครับ อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วณตอนนี้ปัจจุบันนะครับ จะเป็นชาวบ้านที่เขาใช้ทำไร่กันนะครับสำหรับประโยชน์ที่ดินแถวนี้ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยด้วย ก็เหมาะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ที่ดินที่อยู่อาศัยที่ราคายังไม่แพงมากนะครับ อยู่ติดกับถนนทางหลวงชนบทนะครับ แปลงนี้เลย 3 ไร่ 1 งานกับอีก 10 ตารางวานะครับ ที่มีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 118 เมตรนะครับ โดยประมาณแล้วก็มีความลึกนะครับอยู่ที่ 44 เมตร โดยที่เจ้าของนะครับบอกราคาขายมานะครับผมอยู่ที่ 2.6 ล้าน เป็นราคาขายเหมานะครับ ราคานี้ครับพร้อมทั้งออกค่าใช้จ่ายให้ในวันโอนเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับผมและแปลงนี้นะครับก็ล้อมรั้วเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นรั้วลวดหนามครับผมเนี่ยครับอย่างที่เห็นณตอนนี้เลย ผมกำลังเดินอยู่ด้านหน้าถนนอยากจะบอกว่าแปลงเนี่ยกว้างกว้างมาก แล้วก็ได้เห็นวิวภูเขารายล้อมจริงๆ จากเส้นทางที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เส้นนู้นนะครับผมจะวิ่งตรงไปที่จอมบึงก็ได้ ไปบ้านโป่งไปเขาขลุงได้ครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ที่หน้าแปลงของเราหันไปนะครับ ก็จะได้เห็นวิวภูเขานะครับ แถวนี้ก็ยังคงเป็นที่ไร่ของชาวบ้านอยู่นะครับผมแต่มีความเจริญให้เห็นในเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปานะครับ และตรงนู้นนะครับ เราก็จะเห็นมีรู้สึกว่าจะเป็นเขาแดงใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม ว้าว มีชุมชนอยู่ตรงนั้นนะครับ จากจุดที่ดินแปลงนี้นะครับ วิ่งออกไปนะครับผมตามที่รถกำลังวิ่งไปอยู่นะครับ จะไปถึงวัดขุนไทยธาราม มีโรงเรียน มีอนามัย มีอบต.นะครับ แล้วก็มีสวนน้ำรางสาลี่อยู่ในรัศมีประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับผม โอ้โห แปลงนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียว แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับแปลงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าจะต้องถมนะครับผม เพราะว่าตัวถนนทางหลวงชนบทเนี่ยได้ถูกยกสูงขึ้นมาเป็นเมตรครับผม ชาวบ้านดั้งเดิมเขาอาศัยอยู่นะครับ ก็เดิมทีที่ดินก็จะเป็นประมาณ อย่างนี้เลยนะครับผม แต่ว่าถนนเนี่ยถูกถมสร้างขึ้นมาเผื่อไว้อนาคตไว้รองรับการคมนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถมเผื่อมานะครับผมประมาณสัก1เมตรนะครับ จะถมทั้งไร่หรือว่าจะถมบางส่วน หรือว่าจะซื้อเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมพาไปเดินดูแนวขอบเขตกันให้เห็นคร่าวๆดีกว่านะครับผมจริงๆแล้วข้างที่เราผมก็เห็นเขาเริ่มล้อมรั้วเริ่มทำประตูเอาไว้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำอะไรนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยมีเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนครับผมเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เห็นเขานะครับทำน้ำหมักนะครับ เอาไว้ตรงตัวบ้านแล้วก็ตากแดดกรองแสงอยู่ถือว่าใครที่มาอยู่แถวนี้ครับได้เพื่อนบ้านที่รักต้นไม้นะครับผมนี่เลยครับแนวขอบเขตตามที่เห็นแบบนี้นะครับ ทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านทิศเหนือเราจะเห็นมีวิวภูเขานะครับ เป็นทิวเลย เดี๋ยวผมจะพาลงเดินไปยังแปลงที่ดินสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้เห็นว่าเป็นแบบไหน ก็มีรถวิ่งอยู่เรื่อยๆครับ บริเวณแถวนี้นะครับ ลักษณะของดินแปลงนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเป็นลักษณะของดินเหนียวปนทรายครับเนี่ยครับผมตามพื้นดินอย่างนี้เลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านแบบนี้ด้วยครับผมสวยงามเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อหาผมได้เลยนะชนนท์ครับ 0922635563 ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมณัฐนนท์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย